เอานะ ยืนตรงนั้นแหละ บอลต้องอยู่ตรงนั้น ไม่ต้องเกินนั่น มันเหนื่อย พร้อมเลยใจ ดีนับด้วย
หนึ่งสอง
ดังๆ ดี
สี่
จับ ถ้าไม่มั่นใจจับ
ห้า หก
เรียนแหละ จับไว้
เจ็ด แปด
ดี
เก้า
ดี
ให้คนละสองครั้ง
ใช่ แล้วแต่หนู เก้าแล้ว
สิบ
เห็นไหม เริ่มใหม่ นับใหม่เลยนะ หนูจะเตะกี่ครั้งก็ช่าง ถ้าพลาดเริ่มใหม่ เข้าใจไหม มันก็จะเหนื่อยฟรี
แล้วต้องที่มันเป็นสีแดงนี่เหรอ
ใช่ อยู่ตรงนี้แหละ เอาแค่นี้ระยะ เอาเลยทีนี้นะ เท้าอยู่หลังเสานี่บักหล่ะ
หนึ่ง สาม
จับก่อน ถ้ามันแรงก็ต้องจับ
สี่
ดี วางเท้าดีๆ
ห้า
ดี
หก
ดี
เจ็ด
ดี
แปด
ดี
เก้า
ดี จับไว้ ใช่ มันแรงไป ทางมันเปลี่ยน
สิบ
ให้มันตรงกลางกระดานลูก
สอง
อ่า เริ่มใหม่ หนูก็เหนื่อยฟรีแหละ ได้สิบครั้งแล้วมันก็ผิด ได้สิบครั้งแล้วก็ผิด มันก็เหนื่อยฟรีอะลูก หนูไม่มีความแม่นยำมันก็ต้องเริ่มใหม่อะลูก พ่อยังบอกแล้วว่าถ้าไม่มั่นใจอะลองจับก่อนนี้ ลองจับแล้วค่อยเตะให้มันโดนกระดานก่อนนี้ ไม่ใช่ว่า เอาจังหวะเดียวตลอดเลยอะ เอาไป นับใหม่
หนึ่ง
เร็วๆเร็วๆอย่าช้า อย่าช้า ไวกว่านี้
สี่ ห้า
อ่า เห็นไหม ทำกล้องพ่อเสียหายอีก อ๋อ ถ้าหนูไม่ทำไม่ดีก็เอามันอย่างนี้แหละ ไม่มีพักนะ พ่อบอกใครนะ